ถอดรหัสจิตวิทยา คนที่ไม่แชร์โซเชียลมีเดียเป็นคนแบบไหนกัน คุณเคยสงสัยไหมคะว่าใน Facebook หรือ ไอ จี ของเราน่ะ มันจะมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาแทบไม่เคยโพสต์อะไรเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวเลย คือมีโซเชียลก็จริง แต่เวลาเข้าไปดูก็มีแต่รูปวิว รูปแมว แชร์ข่าว แชร์เพลง หรือบางทีไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ จนเรายังสงสัยว่า เอ๊ะ เขาใช้โซเชียลไปทำไมกันนะ แล้วคนที่เลือกจะไม่แชร์เรื่องส่วนตัวออกสู่สาธารณะเนี่ย เขาเป็นคนแบบไหนกันไปบ้าง วันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนมานั่งคุย นั่งเมาส์แบบสบายๆ แต่มีข้อมูลแน่น ๆ หน่อยนะคะ เพราะเราจะถอดพฤติกรรมจากทั้งทฤษฎีจิตวิทยา ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ และงานวิจัยจริงประกอบ บอกก่อนเลยว่า เนื้อหานี้ไม่ได้มีเจตนาตัดสินใคร หรือบอกว่าคนที่ไม่โพสต์ส่วนตัวต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพราะมนุษย์เรามีหลายมิติยิ่งกว่าแอปแต่งรูปอีกค่ะ แต่สิ่งที่เราจะเล่ากันวันนี้คือ ความเป็นไปได้ที่น่าสนใจ และอาจทำให้เราเข้าใจคนรอบตัวได้มากขึ้น รวมถึงเข้าใจตัวเองด้วยเช่นกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณจะได้รับข้อมูลดีๆ จากเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนว่า เราใช้โซเชียลทำไม นักจิตวิทยาสังคมเขาอธิบายว่าโซเชียลมีเดียคือพื้นที่ที่มนุษย์ใช้เพื่อแสดงตัวตน เพื่อเชื่อมโยงทางสังคม และเพื่อรับการยอมรับ ซึ่งมันก็ดูตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า คนเราแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ คือผู้เปิดเผยตัวเองสูง หรือ high self disclosure กับผู้เปิดเผยตัวเองต่ำ หรือ low self disclosure ซึ่งทั้งสองแบบไม่ได้ผิดหรือแปลก ทั้งหมดขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพ ประสบการณ์ชีวิต และแรงขับภายในของแต่ละคน ตามทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์หรือทฤษฎีความต้องการพื้นฐานของมาสโลเลยค่ะ ทีนี้ คนที่ใช้โซเชียลแต่ไม่แชร์เรื่องส่วนตัวเลย เขาอาจเข้าข่ายกลุ่ม self disclosure ต่ำ ซึ่งมีเหตุผลได้หลายแบบมาก อย่างแรกที่พบได้บ่อยคือเรื่องความเป็นส่วนตัวเป็นคุณค่าในชีวิต งานวิจัยของ Pew Research เคยระบุว่า คนที่มีลักษณะระมัดระวังความเป็นส่วนตัว จะรู้สึกว่าการไม่แชร์ทำให้รู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้มากกว่า เป็นเหมือนเกราะบางอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และความรู้สึกปลอดภัยนี่แหละสำคัญมากกับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในแง่จิตวิเคราะห์หรือจิตวิทยาพัฒนาการก็ตามค่ะ และถ้าอิงจากทฤษฎีจิตวิเคราะห์นะคะ ฟรอยด์หรือแม้แต่คาร์ลยุงก็จะบอกว่า คนที่ไม่แชร์เรื่องส่วนตัวอาจกำลังตอบสนองต่อความต้องการของตนเองในระดับจิตไร้สำนึก เช่นคนที่โตมาในครอบครัวที่ระมัดระวังเรื่องภาพลักษณ์มากๆ หรือโตมากับความรู้สึกว่า โลกภายนอกคาดหวังอะไรจากเขาเยอะๆ เขาอาจเรียนรู้แบบไม่รู้ตัวว่า ยิ่งเงียบเท่าไหร่ ยิ่งปลอดภัย ดังนั้นพอโตมา เขาก็จะคัดกรองสิ่งที่จะปล่อยออกสู่โลกภายนอกมากเป็นพิเศษ บางคนอาจเป็นคน introvert โดยธรรมชาติ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบสังคมนะคะ แต่เขาแค่เลือกบริหารพลังงานชีวิตต่างจากคนอื่น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่า คนที่เป็น introvert จะมีการประมวลผลสิ่งเร้าจากสังคมในสมองลึกกว่าคนทั่วไปทำให้บางครั้งการแชร์เรื่องส่วนตัว รู้สึกหนักเกินไปสำหรับเขา เพราะต้องคิดถึงผลลัพธ์ ต้องคิดว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดไหม ต้องคิดว่าจะยุ่งยากไหม ดังนั้นทางที่ง่ายที่สุดก็คือไม่แชร์ซะเลย แต่ก็ยังอยากตามข่าว อยากดูเพื่อน อยากอยู่ในสังคมแบบไม่ต้องเปิดเผยตัวเองมากจนรู้สึกเหนื่อย อีกกลุ่มหนึ่งที่พบได้บ่อยมากเลย คือพวกที่มีความมั่นคงในตัวเองสูงมากๆ ซึ่งน่าจะขัดกับที่หลายคนคิดใช่ไหมคะ เพราะปกติเรามักนึกว่า คนไม่กล้าโพสต์ คือคนไม่มั่นใจ แต่จริง ๆ แล้วมันตรงกันข้ามในหลายกรณีเลยค่ะ เพราะว่าคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆ เนี่ย เขาอาจจะไม่รู้สึกจำเป็นต้องประกาศอะไรให้โลกฟัง ไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่นว่าชีวิตฉันดีพอ เขารู้สึกได้ด้วยตัวเอง จึงไม่รู้สึกว่าการแชร์อะไรออกไป จะทำให้รู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น งานวิจัยด้าน self esteem ชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยบัฟฟาโลยังบอกด้วยว่า คนที่มี self esteem สูง จะเลือกแชร์น้อยกว่า เพราะเขาไม่ได้แสวงหาการยอมรับแบบที่โลกโซเชียลมักจะกระตุ้นให้เราอยากได้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ คนที่เคยเจอบาดแผลทางสังคม เช่นเคยถูกดราม่า ถูกนินทา ถูกครอบครัวกดดัน หรือเคยมีประสบการณ์ที่แชร์อะไรแล้วโดนตัดสิน พอโตขึ้น เขาก็เลยเรียนรู้ว่า การเงียบคือการปกป้องตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้เชื่อมโยงกับทฤษฎี attachment ด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีลักษณะ avoidant attachment ที่มักพยายามรักษาระยะห่างกับโลก เพราะกลัวการถูกปฏิเสธ หรือการถูกตีความผิดแบบซ้ำๆ ดังนั้นการไม่แชร์ก็คือวิธีคุมความเสี่ยงอย่างหนึ่ง อีกประเภทที่หลายคนไม่ค่อยนึกถึงคือ พวกที่ใช้โซเชียลแบบนักสังเกตการณ์หรือ the observer เขาไม่ใช่คนเงียบเพราะขี้อาย แต่เป็นคนที่เสพข้อมูลเยอะ แล้วชอบเรียนรู้จากการดูคนอื่นมากกว่าการเป็นศูนย์กลางความสนใจ งานวิจัยด้าน cognitive style บอกว่า คนแบบนี้มักเป็นผู้มีความคิดเชิงวิเคราะห์สูง และอาจจะใช้โซเชียลเพื่อเก็บ insight ของมนุษย์ เช่นดูว่าคนแชร์อะไรกัน คิดยังไงกับข่าวอะไร หรือวัฒนธรรมการพูดคุยออนไลน์เปลี่ยนไปยังไง เขาจึงไม่จำเป็นต้องแชร์ตัวเอง เหมือนกับคนที่ไปงานเลี้ยงแล้วก็เลือกยืนมุมห้องดูคนอื่นเต้น สนุกดีเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยากเต้นเอง บางคนก็เป็นสาย minimal digital life หรือชีวิตดิจิทัลแบบมินิมอลค่ะ ซึ่งฮิตในยุคหลังเยอะมาก คนกลุ่มนี้มีpattern ชัดๆ เลยคือ ไม่อยากให้ข้อมูลส่วนตัวกระจายไปทุกที่ ไม่อยากเป็นสินค้า ไม่อยากถูกอัลกอริทึมจับพฤติกรรมมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงใช้โซเชียลในระดับที่จำเป็น เช่นไว้ติดต่อเพื่อน ไว้ดูข่าว ไว้ตามงาน แต่จะไม่เปิดเผยอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ากำลังถูกโลกภายนอกรุกรานพื้นที่ส่วนตัว ทีนี้เรามาพูดถึงอีกแบบหนึ่งที่อาจไม่ค่อยมีใครนึกถึง แต่งานวิจัยสมัยใหม่เริ่มพูดถึงเยอะเลยคือ คนที่มีความฉลาดเชิงอารมณ์สูงมาก กลุ่มนี้จะเข้าใจว่าความเป็นส่วนตัว มีผลต่อสุขภาพจิต และรู้ว่าไม่จำเป็นต้องแชร์อะไรทุกอย่างออกไปเพื่อรักษาสมดุลชีวิต เพราะเขารู้ว่าอะไรที่สำคัญต่อใจตัวเองมากๆ เขาจะเลือกเปิดเผยเฉพาะกับคนที่ไว้วางใจเท่านั้น ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีความต้องการของมัสโล ที่บอกว่าเมื่อมนุษย์ต้องการความรัก และความปลอดภัยพร้อมกัน การคัดกรองพื้นที่เปิดเผยตัวเอง เป็นนกลไกที่ช่วยรักษาสองอย่างนี้ไปด้วยกันค่ะ แน่นอนค่ะ คนที่ไม่แชร์เรื่องส่วนตัวเลยก็อาจเป็นมนุษย์ชีวิตยุ่งมากแบบจริงจัง บางคนทำงานทั้งวัน กลับบ้านก็เหนื่อยมาก จะถ่ายรูปลงก็ไม่มีแรง พอมีเวลาว่างก็อยากพักมากกว่าอยากโพสต์ หรือบางคนชีวิตจริงสนุกจนไม่มีเวลานั่งอัปโหลดอะไรเลยด้วยซ้ำ คนแบบนี้มีไม่น้อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักมากๆ หรือคนที่ใช้ชีวิตออฟไลน์มากกว่าออนไลน์ อีกอย่างที่เราเห็นกันเยอะในยุคนี้คือ คนที่แยกโลกส่วนตัวออกจากโลกสาธารณะอย่างชัดเจน เช่นคนทำงานที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ ผู้บริหาร ครู หมอ ทนาย หรือใครก็ตามที่คิดว่าการเปิดเผยเรื่องส่วนตัวอาจมีผลกระทบตามมา ดังนั้นโซเชียลจึงเป็นแค่พื้นที่ทำงาน ข่าวสาร หรือใช้ติดต่องาน แต่ไม่ใช่พื้นที่แสดงตัวตนแบบลึกๆ เอาล่ะ สรุปจากทั้งหมดที่เล่ามานี้ จะเห็นว่าคนที่มีโซเชียลแต่ไม่แชร์เรื่องส่วนตัวเลย ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนแปลก หรือมีอะไรลึกๆซ่อนอยู่เสมอไป บางคนแค่ระวังตัว บางคนแค่เหนื่อย บางคนมั่นใจมากจนไม่รู้สึกต้องแชร์ บางคนรักความสงบทางใจ บางคนติดนิสัยส่วนตัว หรือบางคนก็มีเรื่องในอดีตที่ทำให้เขาต้องปกป้องตัวเอง ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่มีความแตกต่างหลากหลายมากกว่าที่เรามองผ่านหน้าจออีกค่ะ แต่สิ่งที่เราอยากชวนไว้ท้ายที่สุดคือ อย่าเพิ่งตัดสินใครด้วยโซเชียล เพราะโซเชียลเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ ของตัวตนคนคนหนึ่งเท่านั้น เราไม่สามารถเห็นความคิดเขาในตอนกลางคืน เห็นความเหนื่อยของเขาระหว่างวัน หรือความหนักใจที่เขาอาจไม่เคยบอกใครได้ จากฟีดสวยๆเพียงไม่กี่รูป แต่เราสามารถเป็นคนที่เคารพขอบเขตของคนอื่นได้ และเลือกสร้างความสัมพันธ์แบบเข้าใจรอยต่อต่างๆ ของมนุษย์ได้มากขึ้นด้วยค่ะ บางครั้งการที่ใครสักคนไม่แชร์อะไรเลย อาจเป็นเพราะเขามีโลกภายในที่สงบ และไม่ต้องการเสียงรบกวนก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจกำลังรอช่วงเวลาที่รู้สึกมั่นคงพอจะเปิดเผยตัวเองมากขึ้นในอนาคต ไม่มีใครรู้เพราะโลกในหัวใจของแต่ละคนกว้างใหญ่มากกว่าที่เรามองเห็นบนหน้าจอเสมอค่ะ ดังนั้น ถ้าคุณมีเพื่อนแบบนั้น ก็ไม่ต้องสงสัยหรือห่วงมากเกินไปนะคะ แค่เป็นเพื่อนที่รับฟังเขาได้ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้ และเข้าใจว่าคนแต่ละคนเลือกวิธีอยู่กับโลกไม่เหมือนกัน แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีในยุคดิจิตอลนี้แล้วค่ะ ว่าแต่ว่า ฟังจนจบแล้ว คุณเป็นแบบไหนคะ มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ